สวัสดีครับผม แฟนคลับแฟนเพจ FC ผู้ทุกคน วันนี้วันที่ 18นะครับ วันที่ 18 เดือนเมษายน พ.ศ. 2567 ครับ วันนี้พา งัวเลี้ยงอยู่ป่ายางนะครับเนาะ บอกข่าวดีแฟนเพจแฟนคลับจักหน่อยนะครับเนาะ มีป่ายางสิขายนะครับเนาะ ป่ายางกับ ป่ายูคา ป่ายูคา 2 ไร่ ป่ายางนั่น 7 ไร่ 7-8 ไร่นะครับเนาะ เฮือนหลังหนึ่ง คอกงัวสองคอก ราคาก็ 3 ล้านนะครับเนาะ ติดถนนใหญ่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่มาเบิ่งงัวก่อน มักงัวซื้องัวแล้วสิบ่มีหม่องเลี้ยง ที่ดินบ่ขายบ่นอ พันนี้บ่ อ่ะ ขายอยู่เด้อครับเด้อ นี่ครับ คอกงัวคอกหนึ่งสิขาย ก็ที่เป็นที่แปลงเดียวกันนะครับเนาะ นั่นก็คอกงัวครับผม นี่หน้าบ้านก็คอกงัว เสา 20 ต้นครับ คอกงัวอยู่หน้าบ้านนะครับเนาะ มีเสาอยู่ 20 ต้น กับงัวอีก สอง สี่ หก หก เจ็ด แปด เก้า 10 นี่ครับ เบิดนี้เลยครับผม ราคา 3 ล้านนะครับเนาะ ถึงงัวถึงหยังมาต่อรองเอา มาต่อรองได้เลยครับ ขึ้นมักอยากได้ก็ได้ ต่อรองกันได้นะครับเนาะ นี่ครับ แม่ลูก นี่เป็น นี่ลูกด้วยครับนะ โอ้ย แม่เพิ่นครับ แม่เพิ่นท้อง 6 เดือน 7 เดือนนะครับเนี่ย ราคานี่ก็ พร้อมที่ดินนะครับนะ พร้อมคอกงัวสองคอก พร้อมที่ดินอีก ทั้งหมด 17 17 8 ไร่แล้วครับ ไปลง ไปเฮ็ดใบโฉนดแล้วเนาะครับเนาะ ไปลงชื่อไว้แล้วครับ 17 18 ไร่ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ก็มาโทรมาเลยครับเนาะ เบอร์โทรก็ เนี่ยครับ งัวเบิดนี่เลยครับ นี่ ที่เห็นอยู่นี่ นี่นะครับเนาะ นี่ท้องใกล้คลอดคือกันครับนี่ เจ้าพุ่นก็ท้องใกล้คลอดคือกันครับ อันนั้นบ่แม่นนะครับเด้อ ยืนอยู่หั่นครับ คนบ่แม่นงัวนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ ป่ายางป่านั่นก็แม่นแล้วครับเนาะ ยางพอกรีดเลยครับ ซ้ำกันนี่ครับ ป่ายางก็ได้ แฟนเพจท่านครับ คิดมากอยากได้ของดีราคาถูกเอาเลยครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ เบอร์โทรเนาะครับเนาะ 0614286038